เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งห่างๆเพราะว่าเราจะต้องให้ลูกเทพเขามาสัมภาษณ์ด้วยวันนี้เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ลูกเทพกันเว้ยวันนี้เอออันนี้เราก็นั่งคุยอย่างเงี้ยแหละนะเออเราจะได้เห็นแบบเห็นเต็มตัวว่าแบบจะได้เห็นแบบเป็นกล้องเป็นกล้องเออจะได้แบบเหมือนกับทอล์กโชว์หน่อยว่าเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่กูแต่งตัวเหมือนกับพวกพวกนักสัมภาษณ์เลยนะเว้ย ใช่ไหมครับคุณคิดไงบ้างครับ คุณคิดไงบ้างครับกระแสของลูกเทพที่ผ่านมาครับ อ้าว เฮ้ยเอาเอาใหม่เผื่อเผื่อท่านยังไม่ได้ยินเผื่อท่านยังไม่ได้ยินนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่ได้ครับเผื่อท่านยังไม่ได้ยินผมเบื่อมากเลยคุณคือแบบคือบางทีท่านแบบเราต้องใช้ความศักดิ์สิทธิ์คือแบบต้องมีการแบบต้องมีการทำบุญเออต้องมีการแบบเขาเรียกว่าต้องมีการอัญเชิญด้วยเว้ยคือคือลูกเทพท่านต้องมีการอัญเชิญนะครับเพราะเป็นกันแล้วท่านจะไม่สามารถเข้ามาอยู่ในร่างทรงได้ท่านรู้ป่ะคุณรู้ป่ะการที่คุณจะสามารถเลี้ยงลูกเทพได้นะครับคุณต้องมีการกระทำอย่างนี้ครับผมคือหนึ่งครับผมคุณต้องเป็นคนที่มีทรงศีลทรงธรรมนะครับคือคุณต้องแบบ คือต้องเป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์คุณต้องรู้จักเข้าวัดทุกวันต้องรู้จักทำศีลทำทานต้องรู้จักทำบุญต้องรู้จักอะไรอย่างนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่ากูไม่มีคุณสมบัตินั้นเลยนะครับ <laughs> กูไม่มีคนคุณสมบัติที่คุณกล่าวมาทั้งหมดเลยนะครับกูไม่มีที่อะไรสักอย่างเลยครับต้องเป็นคนทรงศีลทรงธรรมนะครับอ่าแล้วก็ต้องมีเงินต้องมีเงินคุณรู้ไหมต้องมีเงินนะครับการที่จะสั่งซื้อลูกเทพได้ต้องมีเงินนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเงินนะครับมึงจะซื้อลูกเทพมาไม่ได้อุ้ยอุ้ย อุ้ยเราเผลอพูดคำว่าซื้อได้ไงอ่ะอุ้ยตบปากเลย ตบปากเลยครับเราเผลอพูดคำว่าซื้อได้ไงครับเราไม่ได้ซื้อเราศรัทธาเราศรัทธานำมาบูชา เราศรัทธานำมาบูชาครับเราไม่ได้ซื้อหมื่นห้าห้าพันเจ็ดพันหมื่นสองสองหมื่นเราไม่ได้ซื้อครับเราไม่ได้ซื้อคุณคิดไปเองเปล่ามโนอ่ะมโนอ่ะทำไมอ่ะทำไมพวกคุณแบบจับกระแสโซเชียลมาแล้วทำไมพวกคุณแบบถึงไม่ศึกษาถึงรายละเอียดบ้างเลยว่าลูกเทพมันคืออะไรอ่ะทำไมอยู่ดีๆไปด่าเขาอ่ะเนี่ยอยู่ดีๆคุณก็ไปด่าเขาว่าแบบเอาเงินมาทำไมต้องเอาเงินมาซื้อความบูชาไม่ใช่ครับมันคือการมันไม่ได้เป็นการซื้อแต่ว่ามันคือการนำมาบูชาอ่าฉะนั้นแล้วการที่นำมาบูชาได้เนี่ยนะครับมันต้องมีการบวงสรวงหน่อยซึ่งแน่นอนครับว่าท่านตอนนี้ท่านกำลังหนาวอยู่นะครับตอนนี้คือท่านลูกเทพของเรากำลังหนาวอยู่นะครับอุ้ยตัวเย็นเจี๊ยบเลยท่าน ท่านตัวเย็นเจี๊ยบเลยอาบน้ำหน่อยไหม อาบน้ำไหมท่านต้องต้องอัญเชิญท่านเข้าร่างก่อนนะครับมาครับ อัญเชิญท่านเข้าร่างก่อน เออ มาครับ ต้องบวงสรวงก่อนนะคุณคุณไม่ได้นะคือคือคือเวลาเวลาจะเชิญท่านมาเข้าร่างทรงเนี่ยคือต้องมีการให้เกียรติกันนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะนะครับเอ่อ ท่านท่านอยู่อยู่หรือเปล่าท่านท่านท่าน ท่านท่านท่านทำอะไรท่าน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 จะล้มเมื่อกี้ท่านจะล้มเออท่านจะล้มแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมประคองก่อนท่าน ท่านท่านจะล้มท่านท่านจะล้มอีกแล้วท่านหิวข้าวท่านท่านท่านจะหิวโอ้ท่านจะหิวข้าวแล้วตอนนี้คือท่านหิวข้าวมากเลยนะครับคือตอนนี้ท่านกำลังหิวข้าวนะครับเออก็นิดนึงนะฮะท่านก็อาจจะอดอดห้ามใจไม่ได้นะครับเฮ้ยคุณอะไรมันด่าผมลามกไม่มีครับผมไม่ได้ลามกนะท่านหิวข้าวอ้าวนี่ไม่เชื่ออีกแล้วลบหลู่อีกแล้วเฮ้ยอย่าลบหลู่ดิ เฮ้ยทำไมลบหลู่อ่ะเอาเป็นว่านะครับ เข้าไม่เข้าเรื่องของแม่งและสัตว์ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นท่านยังเข้าอยู่ท่านยังเข้าอยู่แต่ว่าจะเข้าแบบยังไงก็อันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะครับอ่าแต่นะครับคือก่อนอันนี้อันนี้ต้องพูดก่อนนะครับเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับคือก่อนที่เราจะมานะครับเราได้มีการจุดแบบธูปเทียนนะครับคืออัญเชิญท่านมาแล้วนะครับฉะนั้นแล้วก็อันนี้ก็เป็นการแสดงนะครับเนื่องจากว่าลูกเทพนะครับของผมนะฮะที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยคือถ้าจะเป็นคนที่ร่าเริงนะครับแล้วก็ชอบแบบให้เสียงหัวเราะนะครับคือแบบว่าชอบให้เสียงหัวเราะแบบว่าคือคือท่านแบบว่าท่านอยากที่ทุกคนมีความสุขนะฮะฉะนั้นแล้วอย่าคิดมากนะครับคือบางทีแล้วท่านอาจจะแบบดูรุนแรงแบบอาจจะดู aggressive นิดนึงอาจจะดูแบบดูเหิมเกริมดูลามกนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วคือท่านเป็นเทพที่แบบว่าชอบอารมณ์ดีเอ้ยเฮ้ยคุณแบบเข้าใจว่าครับว่าการเป็นเทพอะแบบว่าเวลาอยู่บนสวรรค์อะแบบแบบนั่งสมาธินานๆแล้วมันจะแบบมันเบื่อครับเออแบบเฮ้ยทำไมแบบคนเราอะความสุขที่แท้จริงคืออะไรครับความสุขที่แท้จริงคือการได้หัวเราะนะครับเออฉะนั้นแล้วท่านอาจจะแบบว่า อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยท่านท่านโอ้ยขออภัยจริงครับท่านคือแต่ว่าจริงๆแล้วผมอาจจะดูรุนแรงกับท่านนะแต่ว่าคือผมไม่ได้แบบผมไม่ได้อะไรกับท่านอุ้ย ผมไม่ได้อะไรกับท่านเลยนะครับจริงๆแล้วท่านท่านชอบที่จะให้ทุกคนมีความสุขนะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็คือเราจะมาถามท่านกันหน่อยนะฮะว่าท่านมีความคิดเห็นไงบ้างครับกับกระแสลูกเทพที่ผ่านมาครับผมโอเคอันนี้อันนี้ก็เป็นลูกเทพที่ผมเลี้ยงมาตั้งนานแล้วนะครับก็คือผมเลี้ยงมาตั้งแต่แคมเฟอร์นะครับ <laughs> ผมเอ้ยผมเลี้ยงตั้งแต่เลี้ยงตั้งนานแล้วครับคือครอบครัวเราเคารพบูชาตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยมาเกือบสิบปีแล้วนะครับคือหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของลูกเทพเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถูกสืบทอดกันมานานมากแล้วนะครับคือตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมีแพนด้าของจีนนะเออเอ้ยเฮ้ยมันมานานจริงนะเว้ยกระแสลูกเทพคือมันเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดกันมานานมากแล้วตั้งแต่ราชวงศ์หมีแพนด้าจักรพรรดิเออจมกองตีนอ่ะเออเออนั่นแหละเออพวกจักรพรรดิพวกนั้นอ่ะคือตระกูลผมเป็นตระกูลที่เลี้ยงหมีนี่มานานแหละเอ้ยลูกเทพคือตระกูลเราเลี้ยงตระกูลลูกเทพนี่มานานแล้วนะฮะก็คือเลี้ยงมาเกือบสิบปีแล้วคือก่อนผมเกิดเนี่ยตุ๊กตาตัวนี้เอ้ยตุ๊กตาธรรมดานี่บอกลูกเทพเออคือลูกเทพตัวเนี้ยตั้งนานแล้วนะฮะคือเราเลี้ยงมาตั้งนานแล้วนะครับคือจริงๆแล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งงมงายเลยทั้งสิ้นนะเราไม่ได้งมงายนะฮะเราไม่ได้แบบว่าเอ้ยนี่แบบลูกเทพต้องเคารพบูชาต้องแบบงมงายว่ะอะไรว่าทำไมแทนที่เวลาจะเอาเวลาไปดูแลคนอื่นเอาเวลาไปทำมาหากินไอ้เหี้ยนี่มานั่งแต่งตัวไอ้เหี้ยนี่มาทำอะไรลูกเทพมาแต่งหน้าลูกเทพซื้อของซื้อของเสียไปเป็นหมื่นสองหมื่นแล้วก็บอกว่าตัวเองมีเงินอย่างนี้ดูแลลูกเทพมากกว่าพ่อมากกว่าแม่มึงอีกไอ้สัตว์ไอ้เด็กเนรคุณนี่เหี้ยบอกว่าไม่มีคนรักแล้วมันก็ไปหาลูกเทพรักมากยิ่งกว่าลูกทั้งที่ว่าจริงๆแล้วผัวก็ยังหาไม่ได้เหี้ยเมียก็ยังหาไม่ได้ก็ยังเสือกจะเลี้ยงลูกเทพเลี้ยงทำควยไม่รู้เลี้ยงแล้วมึงรวยก็เรื่องของมึงเนี่ยเออเพราะว่ามึงทำงานหนักมึงถึงรวยสัตว์มึงถูกหวยเพราะอะไร มึงถูกหวยก็เพราะว่ามึงเลี้ยงลูกเทพใช่ไหมการที่มึงเลี้ยงลูกเทพเพราะว่ามึงบอกว่าลูกเทพมึงเปรียบเสมือนกับลูกมึงแล้วลูกมึงเขาอยากอยู่กับมึงอ้าวก็ตอนแรกไหนมึงบอกว่ามึงถูกหวยเพราะลูกเทพมึงถูกลาภรถเพราะลูกเทพมึงอะไรก็เพราะลูกเทพใช่ไหมไอสัตว์แล้วถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้ถูกหวยถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้โชคลาภถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้อะไรที่มึงเป็นผลประโยชน์กับมึงอ่ะมึงจะเลี้ยงไหมลูกเทพอ่ะ เออเขามึงจะนับเขาว่าเป็นลูกหรือเปล่าแสดงว่าแม่อย่างมึงก็เหี้ยเพราะว่ามึงอ่ะรักลูกเพราะว่ามึงต้องการลาภยศจากลูกมึงไม่ได้รักลูกเพราะว่าเขาเป็นลูกมึงไอ้ควายเนี่ยอุ้ยโทษ เอาผมเผลอด่าใครไปหรือเปล่าเฮ้ยผมไม่ได้เผลอด่าใครไปใช่ไหมอุ้ยรู้สึกสลดอ่ะคุณรู้สึกแบบรู้สึกเศร้ามากเลยผมรู้สึกผิดเลยอ่ะท่านให้อภัยผมหน่อยท่าน ท่านเงียบอีกแล้ว ท่าน โอเคให้อภัยผมแล้ว <laughs> โอเคท่านให้อภัยผมเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้จะมาสัมภาษณ์ท่านหน่อยดีกว่าว่าท่านรู้สึกยังไงบ้างนะครับอ่าท่านรู้สึกไงบ้างครับกับกระแสลูกเทพที่ผ่านมาครับ ฮัลโหล ท่านไมค์ไม่ดังใช่ไหมท่านแป๊บนึงนะ ไมค์ดังยังครับไมค์ไมค์ดังนะครับไมค์ไมค์ไมค์ไลฟ์ครับผมช่วยช่วยเช็คทีครับไมค์ไมค์ดังยังครับไมค์ไลฟ์ไมค์ไลฟ์ไมค์ไมค์ไม่ได้ดับไปใช่ไหมฮะอ่าไม่ไม่ได้ดับนะครับโอเคท่านมีความคิดเห็นบ้างครับกับกระแสลูกเทพที่ผ่านมาครับว่าเอ๊ะมันเป็นการงมงายหรือเปล่ามันเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะท่านช่วยพูดด้วยครับ อืม ท่านฮัลโหลท่านท่านไม่คิดจะแสดงความคิดเห็นนะครับหรือว่ามันเป็นกลยุทธ์ทางธรรมะหรือเปล่าครับท่านคือแบบว่าการการที่เราอยู่นิ่งคือเป็นการที่ทำให้เราแบบไม่จองเวรหรือเปล่าครับมันมันเป็นมันเป็นกลยุทธ์ทางแบบธรรมะหรือเปล่าฮะ ท่านท่านเงียบอีกแล้วไงเฮ้ยแสดงว่ามันเป็นกลยุทธ์ทางธรรมะเว้ยคุณรู้ป่ะคือแบบว่ามันเหมือนกับว่าคือแบบเวลาคนเราอ่ะจะเอาความทุกข์แบบจะดับความทุกข์เราต้องนิ่งเว้ยเราต้องแบบใจเราต้องนิ่งเออใจเราต้องนิ่งใช่ป่ะท่าน อ๋อเฮ้ยคุณโอ้โหผมลืมไปเลยว่ะเมื่อกี้แบบเหมือนผมนึกอะไรออกเว้ยคือบางทีแล้วอ่ะลูกเทพเราอ่ะคือแบบเขาเขามีการพูดนะเว้ยแบบคือแบบคนที่เขาเป็นมือโปรเป็น elite อ่ะเออคนที่เขาเลี้ยงแบบเป็น elite อ่ะเขาจะบอกว่าไอ้จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ลูกเทพของเราอะฮะคือแบบบางทีแล้วท่านอาจจะไม่ได้คุยผ่านคำพูดไม่ได้พูดคุยผ่านการกระทำแต่ว่าท่านจะมาในรูปแบบของโทรจิตเออลูกเทพของเราต้องเป็นโทรจิตเว้ยเออผมลืมเรื่องนี้ได้ไงอ่ะเราต้องแบบต้องคุยผ่านทางโทรจิตเดี๋ยวผมจะลองคุยดูนะฮะท่านครับคือพอดีว่าผมอยากจะรู้ว่าไอ้กระแสลูกเทพที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่งมงายป่ะครับคือแบบว่ามันใช่ความเจริญก้าวหน้าของคนไทยหรือเปล่าครับเนี่ยคือแบบว่าต่างประเทศเขาก็แบบว่ามีรถไฟฟ้ามีเครื่องบินมีอะไรขับแล้วมีคอมพิวเตอร์ใหม่ๆใช้แล้วนะฮะคือรายได้เขาก็เพิ่มขึ้นด้วยแล้วทำไมคนไทยยังงมงายอยู่ครับคือท่านคิดว่ายังไงบ้างครับเนี่ยการที่เราเป็นการที่เราเลี้ยงลูกเทพขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถแบบเขาเรียกว่าไงนะคือมันจะสามารถทำให้เราแบบสามารถเป็นประเทศที่เจริญก้าวหน้าได้หรือเปล่าครับเนี่ยขอถามหน่อยนะฮะ อ๋อ ครับ ครับผม ครับ ครับ โอเคครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับท่าน อ๋อครับ ครับผม โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ โทรจิตเรียบร้อยแล้ว ท่านบอกว่า เอ่อ ท่านบอกว่า คือท่าน ท่าน มึงบ้าปะครับ
南无汉来南那多来呀耶南无阿利耶波罗揭谛娑婆来耶菩提萨埵波耶摩诃萨埵波耶摩诃迦卢尼迦耶安。